เนื่องจากมนุษย์เนี่ยมันมีอยู่หลากหลายมุมนะ มากมายเลยหลากหลายมุมมุมมอง แนวทางเนี่ยในทางที่มันจะไปในสิ่งที่มันดีและไม่ดีมันก็มีหลายแนวทาง ผมจะยกตัวอย่างเรื่องหนึ่ง คือ การโกหก การโกหกมักจะสอนกันว่าไม่ดีนะแต่เราก็มีบางครั้งไหมที่เรารู้สึกว่าอยากให้เขาโกหก บางคนก็อาจจะงงๆว่ามันมันจะมีได้ยังไงที่จะให้คนโกหกแล้วเป็นเรื่องดี ดีกับเราเนี่ยเช่นผมยกตัวอย่างนะเช่น มีคน คนที่คุณรักมากมาบอกว่าป่วยกำลังจะตายคุณอยากให้เขาโกหกหรือคุณอยากให้เขาพูดจริง นี่แหละ <laughs> นี่แหละ ใช่ไหมครับ เราอยากให้เขาโกหก เราเราคงไม่มี ถ้า คงไม่มีใครหรอก ที่ ที่จะอยากให้เขาพูดจริง นอกจากว่าคุณคุณไม่ได้รักเขา ถ้าคุณไม่ได้รักเขานะคุณอยากให้เขาพูดจริง สวัสดีครับ วันนี้ผมก็เอาพระ จริงๆผมน่าจะทำได้ตั้งนานแล้วนะพอดีว่าช่างเขาทำบ้านแล้วเขาก็พูดเสียงดัง <laughs> ผมก็เลยลบแล้วสิบรอบยี่สิบรอบก็เลยไม่ได้ทำ ผมจะเอามาให้ดูว่า เนี่ยมันลักษณะเป็นแบบนี้ เวลาเรานั่นเราปัดเอาออกเนี่ยเราปัดอย่างนี้เลยครับ เนี่ยแปรงขนนุ่มหน่อยนะครับขนนุ่มๆหน่อยแล้วก็ปัดปัดเอาฝุ่นออก ลักษณะที่เขา เขาเกิดขึ้นเนี่ย เขามีรอยดำหรือขาวนวลเป็นแป้งอะไรเงี้ยมันมันจริงๆแล้วเราจะมองว่ามันเป็นทั้งสิ่งที่เขาทำไว้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่แต่สังเกตว่า แม้แต่อยู่ในร่อง บางทีนะครับ แม้แต่อยู่ในร่องควรจะสีสม่ำเสมอแต่ไม่สม่ำเสมอ สมัยหนึ่งผมก็จะมีความคิดว่าถ้าสีมันไม่สม่ำเสมอมากๆเนี่ย คือมันเป็น ดูว่ามีเป็นรอยใหม่ประมาณว่าถ้าไม่มันไม่ได้เป็น รอยเก่าหรือมีนวลอะไรเงี้ยตรงในช่องนะในร่องเงี้ยมันก็จะบ่งบอกได้ว่าเป็นพระใหม่ นะครับ ซึ่งมันก็ถูกนะมันจริงๆแล้วมันเป็นธรรมชาติของความถูกต้องแต่เผอิญว่าพระเนี่ย พระที่ เก่าจริงๆเนี่ยเขาก็มี ความแตกต่างในร่องนั้นโดยที่ มีความเก่าผสมกับไม่เก่า มาก คือเก่านั่นแหละแต่ไม่เก่ามากด้วย จริงๆแล้วมันเก่าเท่ากันนะแต่มันเก่ามากกับเก่าไม่มากทีนี้เราก็เราก็ต้องแยกเรากล้องส่งแล้วเราก็แยกออกว่าเก่าสมมุติว่ารอยที่อยู่ที่เราสัมผัสเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาใหม่ๆอยู่ ใช่ไหมครับเราก็ พอ คือมีเป็นรอยที่เราจับเอาบางอย่างออกไปนะครับเป็นรอยที่เราดูแล้วว่า มันใหม่กว่ารอยที่มันไม่ได้ออกก็คือเราไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างออก ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราไว้ใช้พิจารณาผมพูดเนี่ยอาจจะยากหน่อยนะแต่คุณก็ต้องฟัง ทำความเข้าใจไปด้วย คือพอเราไปดูจุดที่มันอยู่ในที่ใกล้ๆกันในบริเวณลึกๆเนี่ยถ้าเกิดมันมีความแตกต่างกันนะเราพอจะเดาออกได้นะว่ามันเป็นสิ่งที่เขาทำเอาไว้ ทำไว้คือการ แต่งประติมากรรมทีนี้ เราเราก็หาไปเรื่อยๆแหละในองค์หนึ่งมันต้องมีบ้าง ต้องมีบ้างที่เราสังเกตออกแต่ถ้าเราสังเกตไม่ออกเราก็ใช้วิธีดูดูวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จับพระมาอย่างนี้นะแล้วก็โดนวนไปเราเอา ส่วนที่ สมมุติว่าเราเห็นสีดำๆนี่ดำๆที่ที่พระเนี่ยฮะตรงที่เราจับเนี่ยเราลองเอาไปต่อดูนะครับไปต่อหรือเรามอง เรามอง ส่วนอื่นๆดูนะครับว่ามันไปชนกันได้พอดีไหมมันต่อไหมอย่างเงี้ยเห็นชัดเลยนะครับว่าต่อกันเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ ต้องเอา นี่ก่อนนะครับนี่ต้องหยิบ อันนี้ก่อนเป็นพลาสติกบางเล็กนะฮะเล็กนะครับแล้วก็ เอามาดูนะครับ แล้วดูตรงนี้นะครับ คือ นี่มันคือที่ผมเงียบไปนะว่าผมหานะ <laughs> มันหายากนะคือ เออมันเป็นวิธีการคือถ้ามันง่ายนะครับถ้ามันดูง่ายเนี่ยดูแบบผมเนี่ยถ้าดูง่ายนะคงคงรู้กันไปทั่ว คงรู้กันไปทั่วทีนี้เนื่องจากว่ามันดูยากนะครับแต่ว่าพอดู ยากเนี่ยแล้วเราดูออก รู้ออกมันจะจบเลยนะครับว่ามันมันเป็นแบบที่ผมพูดจริงๆนะครับ คือพอเป็นแบบที่ผมพูดจริงเนี่ยมันก็มันไม่มีใครรู้ไงมันดูไม่เป็นไม่มีใครดูเป็นเลยไม่มีใครรู้เลยว่ามันเป็นมีวิธีนี้อยู่ ผมก็ เอามาบอก คือคือจุดที่สังเกตคือมันไม่มีใครรู้พอไม่มีใครรู้เนี่ยช่างที่มาทำเก๊อะไรพวกนี้ก็ไม่ทำอยู่แล้วพอไม่ทำเนี่ยถ้าเราเจอแบบนี้แล้วเราสามารถดูออกว่าเป็นแบบที่ผมพูดเนี่ยมัน มันไม่ได้ใช่พระเก๊แน่ๆไม่ใช่พระเก๊ก็คือพระแท้นะครับ ใช่ไหมมันมันย้อนกลับอีกทีหนึ่งบางคนอาจจะไม่เข้าใจ ว่าเออถ้าคนทำเก๊เขาไม่ทำแล้ว แล้วจะอะไร ซึ่ง อันนี้บางคนก็ไม่เข้าใจจริงๆนะผมก็เพิ่งรู้นะว่าบางคนเขาไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจเรื่องเรื่องที่มันซับซ้อนง่ายๆแบบนี้ก็ไม่ได้ยากไม่ได้ยากนะเขาก็ไม่เข้าใจ ผมก็อ่านข้อความของเพื่อนส่งมา <laughs> คุยเรื่องจ้าง <laughs> ผมบ่นไปเรื่องจ้างเนี่ยจริงๆแล้วเรามองอย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยผมเห็นแล้วว่ามันเป็นภาพคุณจะมองออกไหมว่าเป็นภาพเป็นภาพอะไรทีนี้พอผมเห็นว่าเป็นภาพแบบนี้ผมผมจะดูดูมันจะต้องต่อเนื่องไปทั้งองค์เลย ภาพนี้จะต่อเนื่องไปทั้งองค์เพราะเรามองแล้วว่าเรามองออกแล้วว่าเป็นภาพเป็นภาพอะไรสักอย่างสักอย่างหนึ่งผมก็จะดูอ่ะตรงนี้นะครับ มันจะชี้ยากหน่อย ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะมันต่อไปยันนี่นะครับดูที่ว่าเขาต่อเนื่องไหม เป็นไหลนะครับเป็นไหล นี่ฮะนี่ฮะนี่ชัดเจนนะครับอ่ะผมรู้แล้ว ชัดเลยคือตรง ตรงนี้นะครับดูตรงนี้นะครับดูตรงนี้ดีๆนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย มันคนละส่วนกันนะครับแต่ว่ามันต่อดูดูที่รายละเอียดนะครับเขาต่อกันละเอียดมากเลยเห็นไหมครับ นี่มันคนละส่วนกันนี่คือ ส่วนนี้คุณย้อนภาพภาพกลับไปดูก็ได้นะแล้วก็อันนี้คือส่วนนี้คนละส่วนกันนะครับแต่เขาต่อกันพอดีเป๊ะเลย เห็นไหมครับมันต่อกันพอดีเป๊ะเลยมันไม่ได้ต่อมันต่อกันพอดีเป๊ะมันต่อนี่ด้วยนะครับเส้นนี้ด้วยนะครับเนี่ย เส้นตรงนี้เห็นไหมมันหายไปเนี่ยไม้นี่มันหายไปแล้วมันต่อมาถึงนี่นี่นี่ตรงนี้เลยที่ผมชี้นี่เห็นไหมครับ เป็นเส้นขาวๆเนี่ยต่อไปยันนู่นเลยเห็นไหมครับ มันเป็นภาพนะครับ มันเป็นภาพเนี่ยคือจริงๆแล้วผมจะชี้ให้ดูก็ได้นะครับว่า มันเป็นภาพเหมือนตัวอะไรสักตัวหนึ่งตรงนี้ที่เป็นปากคุณจะเห็นว่ามีฟันด้วยเห็นไหมครับมีฟันแล้วตรงนี้เป็นตาตรงนี้เป็นจมูกแล้วคุณสังเกตว่าเราจะอาจจะดูไม่ค่อยออกว่ามันเป็นภาพจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอามือเนี่ยมาบังบังแสงดูนะครับ ว่ามันจะได้ภาพที่ดีขึ้นไหม แต่ให้สังเกตว่าถ้าเกิดคุณไม่ไม่มองไม่ออกก็ไม่ต้องสนใจนะครับคุณไปดูตรงที่ผมชี้คือมันทุกส่วนนะตอนนี้มันจะอพอภาพมันตรงเนี่ยมันจะ มันจะมีเส้นที่ทับกันทุกส่วนเลย นะครับมันจะเส้นเนี่ยมันจะทับกันหมดทุกส่วนเลยที่เวลาเราเอาออกมาอย่างนี้มันจะไม่ต่อกันแต่ถ้าเรา ไหนผมกำลังดูนี่ฮะถ้าเราทำอย่างนี้มันจะต่อกันนะครับ ถ้าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ต่อนะครับ นี่ฮะตรงนี้จะต่อกันนะครับ ต่อกันแล้วตรงอื่นด้วยนะครับสังเกตส่วนอื่นด้วยนี่สันนี่นะฮะ สันตรงนี้ไปต่อกับเส้นที่อยู่ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้นะครับเส้น เส้นที่มาจากแล้วก็มาสันตรงนี้ นี่เห็นไหมครับมันเป็นเส้นเดียวกันเห็นไหมมันเป็นเส้นที่ยึกยักยึกยักมันไม่ได้ต่อกันตรงๆนะมันเป็นลายศิลปะที่เขาแต่งเอาไว้นะ เพราะฉะนั้นเวลาดูเนี่ยครับดูนะครับ มันไม่เกี่ยวกันนะครับมันแยกออกจากกันแต่เวลามัน ต่อกันนี่มันต่อกันอย่างนี้นะครับ มันต่อกันเป๊ะเลยเห็นไหมครับแล้วทุกส่วนด้วยนะคุณสังเกตเองนะครับว่ามันเป็นทุกส่วนนะส่วนเล็กส่วนน้อยเนี่ยมันมีนะ นี่นี่อย่างนี้นะครับแล้วก็เอาออกตอนนี้คือต่อกันนะครับ นี่คือต่อกันนะ ต่อกันนะครับเอาออกปุ๊บมันคนละส่วนเห็นไหมฮะทุกส่วนเลยนะ นี่ต่อกัน อันนี้เอาออกไม่ต่อเห็นไหมครับ แล้วมันไม่สังเกตนะครับถ้าต่อที่เดียวเนี่ยอาจจะต่อกันโดยบังเอิญนะครับ เราต้องสังเกตทั้งหมดเลยนะครับทั้งองค์เลยนะครับทั้งองค์เราต้องสังเกตทั้งองค์นะครับ ต่อกันอันนี้คือพระมเหศวรนะครับ มเหศวรก็ มีคนมาคอมเมนต์ด้วยนะครับว่ามเหศวรสองด้านเดียวอ่ะเป็นพระอะไรไม่ทราบหลายคนด้วยนะครับ คือไม่ทราบว่ามเหศวรเขามีด้านเดียว เขามีด้านเดียวคือส่วนก็คือเป็นพระพระธรรมดาเนี่ย พระแบบเนี้ย ด้านเดียวไม่มีปีกแบบนี้ มีแต่รูปอกพระเนี่ยเรียก มเหศวรเดี๋ยวผมหยิบให้ดูก็ได้นะครับเผื่อจะมีใครงงๆในหนังสือก็มีในเล่มนั้นก็น่าจะมีอยู่นะ นี่ฮะ ถ้าอย่างนี้จะเป็นมเหศวรนะครับ นี่เป็นพระร่วง หลังริมนะครับคนละแบบกันนะ คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันเอาไว้ไว้ดูว่า เดี๋ยวผมอาจจะหยิบผิดนะ <laughs> ผมมีหนังสือด้วย หนังสือไม่ต้องหาดูขี้เกียจนะครับเอาแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ